แปลกันแล้วนะครับนะสำหรับ New Say Hello Four เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม Listen Read and Learn นะครับฟังอ่านและก็เรียนรู้ Listen and Repeat อ่านนะครับฟังก่อนนะครับ Listen แบบฟังแล้วก็อ่านตามนะครับนะให้อ่านตามเพราะฉะนั้นเราก็มาฟังเขาอ่านให้ฟังก่อนนะครับถึงจะอ่านตาม C D Script 28 for Students Book activity 4 listen read and learn a listen and repeat sunglasses a jacket a scarf a raincoat boots flip-flops in the rainy season, I wear a raincoat and boots. In the hot season, I wear a t-shirt, sunglasses, shorts, and a cap. In the cold season, I wear a jacket, a scarf, and pants. OK. Sir. เสียงต้นเนี่ยบาจบไปแล้วบาฟังครัวพี่นันแปลให้นะครับนะ Sun g l a s s e s นะครับ Class นะครับปกติแปลว่าแก้วนะครับ Sun แปลว่าพระอาทิตย์แก้วพระอาทิตย์นะครับหมายถึงว่าแว่นกันแดดนะครับนะเออนักเรียนอย่าแปลกนะครับนะแก้วในที่นี้คือแว่นเนี่ยก็ทํามาจากแก้วนะครับแล้วก็แว่นนี้มาใช้กับแสงอาทิตย์นั่นก็คือเป็นแว่นกันแดดนั่นเองนะครับ Sun g l a s s e s นะครับ ต้องเติม e.s. นะเพราะว่ามันมันสองสองชิ้นนะครับสองวงสองชิ้นนะครับแว่นเนี่ยก็เลยต้องเป็นผู้อุปโตลอดเวลานะครับเหมือนกับซิสเซอร์กันไกลนั่นเองนะครับนะต้องเป็นผู้อุปโเหมือนกันอาเจ็ตนะครับเสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัวก็ต้องมีอานำหน้าเอสครับนะครับสครับแปลว่าผ้าพันคอนะครับโอเรนโคดนะครับยิ่งช่วงนี้ฝนตกนะครับหนาภาคใต้ก็เสื้อกันฝนนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเรนโค้ b บูทนะครับมีโ o t เติม S เหมือนกันนะครับเพราสองข้างรองเท้าบูทหรือภาษาใต้ก็เรียกว่าเกือกบอกนะครับนะฟลิปฟล็อนะครับแปลว่ารองเท้าแตะเพราะฉะนั้นคำว่ารองเท้าแตะเนี่ยมีคำศัพท์อีกสองคำศัพท์นะครับนะที่เจอบ่อยก็คือสลิ p เปอร์นะครับสลิปเปอก็แปลว่ารองเท้าแตะหรือแซนด a ลนะครับก็แปลว่ารองเท้าแตะ พันคำว่ารองเท้าแต่นี่แล้วแต่นักเรียนจะจำนะครับนะนี่คุณคณรูก็เพิ่มมาให้อีก2คําศัพท์ flip flops นะครับมีขีดด้วยแล้วก็ slippers แล้วก็ sandals t e r m e s นะครับนะเพราะรองเท้านี่ต้อง2ข้างก็เลยมีประโยคว่า in the rainy season I wear a raincoat and boots นะครับในฤดูฝนนั้นนะครับฉันสวมใส่เสื้อกันฝนและก็รองเท้าบูท เสื้อกันฝนนักเรียนสังเกตนะครับนะาต้องมีอะนําหน้านะครับเพราะเราใส่ทีละห,หนึ่งตัวนะครับไม่ใส่เสื้อกันฝนทีเดียว2ตัวแต่รองเท้าบูทไม่ต้องมีอะนะครับเพราะรองเท้าบูทเนี่ยเป็นผ้หพดนะครับก็คือต้องสองข้างเติม S โอเคไหมครับนี่คือคําแปล In the hot s e a s o n I wear a t-shirt, glasses, sunglasses, shorts, and a c u p ประโยคนี้ก็เหมือนกันนะครับในฤดู ร้อนนั้นฉันจะสวมเสื้อยืดนะครับนะทีเชิตเนี่ยเสื้อยืดมีอะนำหน้าเพราะสวมเสื้อเสื้อหนึ่งตัวสันกเลสสนะครับแว่นเป็นผู้้พจน์ไม่ต้องมีคำนำหน้าชดกางเกงขาสั้นนะครับเป็นผู้พจน์นะครับก็ต้องมีสองขานะครับเออคับนะเออแคบทุกทีครับไม่ใช่คับเออแคบหมวกนะครับหนึ่งใบต้องมีอะนำหน้าหมวกแก๊บนะครับ In c o ในฤดู i ้อ a ฉ a jacket, a scarf, and pants. pants. ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับนะในฤดูหนาวนั้นฉันสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัวต้องมีอ่ะผ้าพันคอหนึ่งผืนต้องมีอ่ะแต่กางเกงขายาวไม่ต้องมีคำนำหน้าเพราะกางเกงขายาวมีสองขาเป็นผู้พลดนะครับมาดูต่อนะครับจงอ่าน passage read the passage passage แปลว,ว่าบทความข้อความเนื้อความนะครับบทคัดย่อนะครับ passage months in a year months Month, เดือนต่างๆใน1ปีนะครับเดือนต่างๆใน1ปีนักเรียนอยู่ป .4 แล้วน่าจะท่องได้นะครับ j a n u a r y february march april may june july august september october november and december คุณครูไม่ต้องแปลให้นะครับมกราคมพาไล่มาเรื่อยๆจนถึงธันวาคม ทีนี้เรามาแปลรตรงนี้กันดีกว่าเดี๋ยวทำให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่ง In Thailand นะครับในประเทศไทย there are three seasons there แปลว่ามี three แปลว่า3 s e a s o n นหรือฤดูกาลมีฤดูกาล3ฤดูก็คือ the hot season ฤดูร้อน the rainy season ฤดูฝน and the cold season ฤดูหนาว the hot season is in ฤดูร้อนนั้น i s แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน mid february mid แปลว่าท่ามกลางนะครับย่อม,มาจาก middle นะครับนะแต่ mid ขีดในที่นี่ก็คือกลางเดือนอกลางเดือนกุมภาพันธ์ทัวทีครับแต่ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะตกเดือนมีนาคมไปนิดหนึ่งนะครับคุณครูก็เลยเพิ่มเติมให้ว่าเดือนมีนาคมด้วยนะครับ m a r c h เพราะมันไม่ต้องข้ามนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้นะคือเริ่มฤดูร้รรอนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมนะอ่านอ่านออกไหมครับ m a r c h นะครับนะเขียนด้วยเมาเขียนยากหน่อยนี่ตัวอนะครับนะเ p r i l เมษายน and mid may. ม i d May mid แปลว่ากลางเมยแปลว่าเดือนพฤกภาถึงกลางเดือนพฤกภาคุณครูก็เลยแปลให้ว่าเริ่มตั้งแต่กลางกลางเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนและถึงกลางเดือนพฤกภาคม นะครับเดือนนี้ซีซันฤดูฝนนั้นจะเริ่มตั้งแต่ mid May is i n นะครับ is in แปลว่าอยู่ในอยู่ในเวลาเราแปลเราก็แปลว่าอยู่กลางกลางมิถแปลว่ากลางกลางนะครับไม่ต้องแปลว่าในอยู่กลางกลางเดือนอเมดาอนอาเอนมก็คือเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นในเมื่อฤดูร้อนอยู่กลางเดือนพฤษภาคมก็คือกลางเดือนครึ่งเดือนแรก เพราะฉะนั้นฤดูฝนก็ต้องกลางเดือนพฤษภาคมก็คือครึ่งเดือนหลังนะเอาเป็นว่าต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับนะว่าครึ่งเดือนหลังแหมคุณครูไม่อยากเขียนกับเมาส์เลยนะครับเขียนยากนะครับนะครึ่งเดือนหลังคําว่ากลางเดือนก็ก็ครึ่งเดือนหลังนะเพราะครึ่งเดือนแรกนี่มันจะเป็นฤดูร้อนไปแล้วนะครับพฤษภาคมกลางเดือนพฤษภาคมก็คือครึ่งเดือนหลังนั้น ไม่ใช่ครึ่งเดือนหลังเริ่มตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนรก,กรกฎาคมสิงหาคมกันยายนและก็ไปถึงกลางเดือนตุลาคมจนไปถึงกลางเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นฤดูหนาวก็จะเริ่มจากกลางเดือนตุลาคมกลางเดือนตุลาคมในที่นี้ก็คือต้องอ๋อนี่ถึงกลางเดือนต้องกลางเดือนหลังเลยนะครับ คือครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนะนักเรียนอย่าแปลว่ากลางเดือนตุลาคมแล้วก็วงเล็บเดี๋ยวคุณครุมาพิมพ์ไห้ตรงนี้ดีกว่านะครับวงเล็บครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมอ่าครึ่งเดือนหลังของเดือนครึ่งครึ่งเดือนหลังของเดือนครึ่งหลังของเดือนดีกว่านะภาษาไทยนี่เขียนยากเหมือนกันนะครับนะครึ่งหลังของเดือนเออเอาอย่างงั้ดีกว่าเหมือนกับ เก่งบอลเลยนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังนะครึ่งหลังของเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเดือนมกราคมแล้วก็ไปถึงกลางเดือนแรกของกุมภาพันธ์และถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องเป็นกลางเดือนแรกนะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นก็จบอีกแล้วครับหน้า38ไปต่อหน้า39กันเลยครับ All right. Okay, okay, okay.